มาป้อนข้าวเด็กๆ อ่ะ เงียบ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  กับตับคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง ตับเหมือนเดิม เอาหัน
กินดีแล้วกันมาก
อย่าแย่ง <laughs> แย่งกัน เอา เปลี่ยนกันตัวสิแย่งกันเฮ็ดหยัง เอาหัน แฮมก็อย่าไปไกลติ ยายบ่ถึง เอา อืม <laughs> หัน เออ สิให้อยู่
ครับป๋า
เอา
อยู่ที่ใดอยู่บ้านที่เราหดหญ้าอยู่ว่าจังได ไปวัดก่อ
แซ่บบ่ อ๋อ อืมแฮม
เอา ตัวเนี่ยอะไร
เอาหัน
มาที่ไหนมาหาข่อย โอ้ย เจ้ามาฮอดโทรหาข่อยเลยข่อยสิไปรัดเจ้ามา
อ่ะ
วิทย์บ้านน้องไหลมาน่ะก็โทรหาที่ล่ะ
เป็นยัง
อ่าๆ
ฮะ
ไอ้ญี่ปุ่นออกมา
อืม ลากินอยู่
หืมไม่ได้เป็น
<laughs> ใส่ <laughs> เอ้ามันเล่นละบาดมันเล่นละบาด
ลูกลาดำนี่ดิตากแดดได้หมู่บ้านนี่
เป็นตัว
โอ้ยตาวาอยู่ลูกตากแดด ทำกับตาทำไมตาทำกระดึนออกให้เฉยๆ หรือจะเอาจากยก
<laughs> เอาหันหัน หัน เวลาสิกินเหรอ กินได้อยู่ ยายปิ้งดีอยู่ นี่ดิ นี่ดิมันแฮมนี่ เขากินได้ เขายายกระจก
<laughs>
กินตับกับน่อง <laughs> ไปละพี่น้อง ขอตัวป้อนน้อง
น้องหมา
เด็กๆก่อน ขอป้อนน้องหมาก่อน อันนี้อะไร
งัว
น้องตัง ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ
ตักปอมกิน
อืม ตัง
มืด